โอเค วันนี้เราจะมาวาดผู้หญิงกัน
แม่ทัพสวีท่านมาได้อย่างไร
ตอนมาครั้งก่อนเห็นว่าซุยเซียนถอดผ้าน้ำมันบนร่มออก
โอเค เห็นนะ
นึกแล้ววันนี้เจ้าต้องไม่มีร่ม มาทันพอดี ข้าไปส่งนะ
อืม
ไม่ลบนะครับ ไม่ลบ เป็นไงเป็นกันเลย
นายน้อยเชิญดื่มชา
ข้างนอกฝนตกแล้ว คุณหนูกลับมาหรือยัง
คุณหนูบอกว่านางอยากอยู่คนเดียวสักครู่อาจจะกลับมาช้าหน่อยให้ข้ากลับมาก่อน
คุณหนูเซินสุรานั้นน่ะข้าได้รับแล้ว ใช้ชื่อของข้ามาตั้งชื่อโดยเฉพาะหมักอย่างตั้งใจเฉิงเฟิงขอบคุณมาก
เฉิงเฟิงนี้ไม่ใช่เฉิงเฟิงนั้น ก็เหมือนกับที่ท่านให้ขนมหมากรุกหวังว่าข้าจะราบรื่น สุราเฉิงเฟิงนี้ของข้ารสชาติแรง หวังว่าคนที่ดื่มไม่ว่าจะผ่านลมผ่านฝนก็ให้มีเลือดร้อนแรงเดี๋ยวสายลมฝ่าคลื่น
อืม พูดได้ดีมาก เฉิงเฟิงนี้ไม่ใช่เฉิงเฟิงนั้น ข้าอยากรู้ขึ้นมาเลยจริงๆ ในใจเจ้าข้าเป็นอย่างไรกันแน่
อืมรู้สึกว่าท่านเป็นแม่ทัพใหญ่ดุดันเข้าใกล้ยาก แต่นี่ก็เป็นตอนแรกที่เจอ พอได้คลุกคลีก็พบว่าท่านมีความกล้าหาญอบอุ่น แล้วก็ตรงไปตรงมา
สุรานี้เข้าปากรสชาติแรงมาก แต่ผ่านไปครู่เดียวก็รู้สึกหวานกลับมา พอมีความคล้ายกับที่เจ้าขยายนะ
หากเป็นเช่นนี้สุรานั้นน่าจะแรงกว่านี้อีกให้ท่านดื่มคำแรกก็สำลักตาย
<laughs> หรือว่าคุณหนูเซินยังคิดแค้นที่ข้าโยนเจ้าลงน้ำอยู่อีก
เรื่องนี้ข้าจะจดจำท่านไปทั้งชีวิต
หากคุณหนูเซินจดจำทั้งชีวิต เช่นนั้นก็ขอโทษไปทั้งชีวิต อ้าวระวัง
ขอบคุณท่านแม่ทัพ
ไม่เป็นไร คงต้องพยายามมากขึ้น เช่นนี้ถึงจะลบภาพแย่ๆที่เจ้ามี
เช่นนั้นข้าจะตั้งตารอผลงานหลังจากนี้ของท่านแม่ทัพแล้ว
อืม
寒暑四季，只想陪着你，共赴这人间的悲喜，颠沛中始终如一。今日往昔，你是点点滴滴，愿你我走过岁月，
ถึงบ้านแล้วเจ้าเอาร่มข้าไปเถอะ
相守
ข้าไม่อยากให้ท่านแม่ทัพเป็นหวัด ให้ท่านมาส่งก็หวังว่าท่านจะเอาร่มไป
จากตรงนี้ข้ามสวนไปถึงจะไปถึงห้องเจ้า หายเจ้าตากฝนวันนี้ก็เสียเปล่าสิ
ตอนเจอท่านแม่ทัพครั้งนี้กับครั้งแรกช่างแตกต่างกันมากจริงๆ ทำให้ข้าได้รับความประหลาดใจ ข้าถึงบ้านแล้วร่มนี้ท่านถือกลับไปเถอะ
แม่ทัพอย่างข้าไม่เคยเจออะไรบ้างลมฝนแค่นี้ไม่เป็นอะไรหรอก เอา เอาไป รีบกลับเถอะ
烟雨朝夕，与你寒暑四季，与你只相陪着你，在无常命运中相依，勾勒出岁月痕迹。
ผมก๊อปปี้หนังสือมานะฮะ
今日往昔，与你是点点滴滴。愿你我走过岁月，相守如期。
ท่านพี่กลับมาแล้วเหรอ
อืม รีบดื่มตอนร้อนสิ
ขอบคุณท่านพี่
ข้าได้ยินว่าหลัวเซียวเอ๋อซื้อวัตถุดิบหมักเหล้าจนของขาด
แล้วแต่นางเถอะ ส่วนข้าได้ดื่มน้ำขิงที่ท่านพี่ต้มให้ข้าในวันฝนตกเช่นนี้ก็พอใจแล้ว
เช่นนั้นดูท่าข้าคงเป็นห่วงเกินไปแล้ว ช่วงนี้เจ้าสนิทกับแม่ทัพสวีมากเหรอ
อืม เขาช่วยข้าไม่น้อย
อืม ได้ยินเรื่องที่เขาซื้อสุราช่วยแก้สถานการณ์ ตั้งแต่ที่เปิดใจคุยกันคราวก่อน เขาก็กระตือรือร้นกับเราไม่น้อยจริงๆ
หลังจากเข้าใจก็พบว่าแม่ทัพสีคนนี้ดูเหมือนเป็นอิสระที่จริงจิตใจละเอียดอ่อนและดูแลคนอื่นเก่ง
เฉิงเฟิงเป็นบุรุษที่หาได้ยากจริงๆ
เป็นคนที่ควรค่าให้เชื่อถือ เพื่อนที่ดี
เพื่อนที่ดี เป็นเช่นนี้จริงๆ เจ้าก็เหนื่อยแล้วรีบพักผ่อนเถอะ ดื่มตอนร้อน
มาดื่มชาร้อนสักถ้วย
ท่านแม่ทัพ
หืม
คุณหนูเสินใส่ยาเสน่ห์อะไรลงไปในสุราของท่านเนี่ย ทำไมพอเจอเรื่องของคุณหนูเสินท่านก็เปลี่ยนไป
อืมเอาคำพูดมากมายมาจากไหน เรื่องงานที่ให้เจ้าทำเรียบร้อยหรือยัง
ข้าคอยสังเกตดูอยู่ตลอดลี่จูกับอีชินอ๋องไม่มีความเคลื่อนไหว แผ่นกระดาษที่ลี่จูส่งไปรายงานก็ตรวจดูแล้ว มันเป็นเรื่องยิบย่อยประจำวัน
เรื่องยิบย่อยประจำวันไม่มีปัญหาให้นางรายงานอีชินอ๋องต่อไป ต้องให้สายไม่ลับคนนี้รายงานข่าวกลับไปบ้าง ไม่อย่างนั้นถ้าอีชินอ๋องใช้วิธีการอื่นเราจะป้องกันไม่ไหว
ท่านแม่ทัพพูดมีเหตุผล ท่านก็ไม่สะดวกจะผลักนางออกไปเช่นนี้
ถูกต้อง ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เจ้าก็สานสัมพันธ์กับแม่นางลี่จูคนนี้เอาไว้ให้ดี
เฮ้ย ฮะ ทำไมเป็นข้า
วางใจเถิดข้ากำชับลี่จูไปแล้วให้นางดูแลเจ้าดีๆ
ท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพท่านอย่าไป
ท่านแม่ทัพน้อยเทียนเฮา
เฮ้ยครับ
ข้าเข้าไปแล้วนะ ท่านแม่ทัพน้อยเทียนเฮา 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 ท่านแม่ทัพน้อยเทียนเฮาท่านแม่ทัพน้อยเทียนเฮาท่านแม่ทัพบอกเขาว่าท่านยังไม่นอนอย่าจะมาแกล้งหลับ ท่านแม่ทัพน้อยเทียนเฮาลุกขึ้นเถอะนะ
เฮ้ย เจ้าจะเอาอะไร
ท่านแม่ทัพน้อยไม่แกล้งหลับแล้วเหรอ หน้าผากท่านร้อนนิดหน่อยนี่คือน้ำขิงที่ข้าเคี่ยวมาให้ท่านช่วยขจัดไข้หวัดได้ ท่านลองชิมดู ลองชิมดูนะ
ทำไมน้ำขิงนี่เผ็ดนักอะ
ดูท่านสิข้ารู้อยู่แล้วว่าท่านต้องรู้สึกว่าเผ็ด นี่คือเม็ดอมชุ่มคอที่ข้าใช้ดอกจินอินสะระแหน่ชะเอมเคี่ยวรวมกัน ท่านเป็นหวัดแล้วต้องระคายคอแน่กินอันนี้นะ
คงไม่มีพิษหรอกนะ
ท่านวางใจเถอะข้าไม่วางยาท่านหรอก มา มา เป็นยังไงไม่ได้หลอกจริงๆเร็วเข้าดื่มน้ำขิงด้วย
อืม ได้
ดื่ม ที่ข้ายังมีอีกให้ท่านหมดเลย
ขอบคุณแม่นางลี่จู
เด็กดีจริงๆอย่าลืมพักผ่อนให้ดีๆนะ
ความรู้สึกที่มีคนอื่นดูแลเนี่ย ก็ไม่เลวทีเดียวนะ
แม่นางลี่จูเสื้อผ้าพวกนี้รบกวนเจ้าซักให้เสร็จก่อนยามเที่ยง ดอกไม้ต้นหญ้าในสวนนี้ อย่าลืมรดน้ำหนึ่งรอบทุกวันยามเฉิน
งานของพวกเจ้าถือสิ่งอะไรมาให้ข้า
เจ้าอวดว่าตัวเองเป็นสาวใช้ประจำตัว การประจบประแจงพวกนี้ไม่ใช่ว่าเจ้าควรจะแย่งทำเหรอ นี่ข้าให้โอกาสเจ้านะ
เจ้าไม่ต้องพูดแล้ว ทุกครั้งนางถูกท่านแม่ทัพกับเทียนเฮาแกล้งซะจนหัวปั่น แผนการสารพัดสุดท้ายเปล่าประโยชน์ ที่จริงก็แค่เรื่องตลก อย่ามารังแกกันนะ กล้าขวางเหรอไม่รู้จักดีชั่วจริงๆ นี่
หยุดนะ
โอ้ย
ใครให้พวกเจ้ารังแกผู้อื่น แม่นางลี่จูจิตใจบริสุทธิ์ จะมาแต่งเรื่องเลวไหลไม่ได้
พวกเราผิดไปแล้ว พวกเราไม่กล้าอีกแล้ว
ใครกล้ารังแกนาง ใส่หัวออกไปจากจวนซะ
เจ้าค่ะโอ้ยตายแล้วโอ้ย
หอกาลู เอาคุณหนูรองสะสางบัญชีเสร็จแล้ว เหมยกุยจุ้ยที่หมักชุดนี้ขายหมดเกลี้ยงแล้ว <laughs> เออตามที่ท่านกำชับข้าเอาเงินที่ใช้ได้ทั้งหมดเนี่ยในบัญชีตอนนี้ไปซื้อวัตถุดิบแล้ว เข้าสู่การผลิตสุราที่หมักชุดนี้ไม่กี่วันก็ได้ที่แล้ว
ดี ข้าจับตาดูเสินตันชิงเอาไว้ จะไม่ให้ได้ผ่อนลมหายใจ ข้าจะทำให้นางไม่มีสุราให้หมัก ไม่มีสินค้าให้ขาย
เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ถึงสิบวันนางก็คงรักษาต่อไม่ไหว ทำได้แต่ถอนตัว ปิดกิจการไปเลย
เฮ้ยแม่คุณหนูรองปราดเปรื่อง <laughs> คนหน้าใหม่อย่างเซินตันชิงยังจะกล้ามาสู้กับท่านเฮ้อไม่รู้จักเจียมตัว <laughs> อ่ะ อ๋อคงเป็นพ่อค้าสุรามานั่นแหละโถทำไมถึงมาเร็วขนาดนี้นะ
เปิดประตูเถอะอย่าให้แขกรอนะ
อ๋อได้เลย เออไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ยินดีต้อนรับ
พวกเจ้าขาย